ช่วงที่ผมยังเป็นเด็ก อายุประมาณ 6-7 ปี เข้าเรียนประถมที่โรงเรียนประจำตำบล เมื่อ 74 ปีที่ผ่านมา บ้านเมืองยังไม่สะดวกสบายเหมือนทุกวันนี้ ถนนในตำบลยังเป็นถนนลูกรังแดง บางแห่งยังเป็นทางเกวียนดินทรายขาว รถยนต์วิ่งยังมีโอกาสติดหล่มทรายบ่อยๆ เสาร์อาทิตย์โรงเรียนหยุดก็เข้าไปวิ่งเล่นในบริเวณโรงสีใหญ่ของป้า เป็นโรงสีข้าวขนาดใหญ่ มีห้องสำนักงานรับจ่ายเงิน ถัดมาก็เป็นห้องเก็บข้าวสารที่ใหญ่มาก 3 ห้อง ห้องที่ 1 และห้อง 2 มีกระสอบบรรจุข้าวสารเป็นถุงถุง ถุงละ 100 กิโล วางเรียงซ้อนกันสูงท่วมหัวเป็นร้อยร้อยกระสอบ และห้องที่ 3 สุดท้าย เป็นห้องเก็บข้าวเปลือก มีข้าวเปลือกกองสูงท่วมหัวเหมือนกัน ข้างๆ จะมีกระบุงปากบานไม้ไผ่สานสำหรับใส่ข้าวเปลือกให้คนงานแบกขึ้นสะพานไม้ ไปเทใส่กรวยสังกะสีขนาดใหญ่ ขนาด5คูณ5เมตร จนเต็มแล้วจึงจะเดินเครื่องสีข้าวเปลือกให้เป็นข้าวสารต่อไป ด้านหลังห้องใหญ่ทั้ง3ห้อง มีทางเดินกว้าง 3 เมตร เพื่อความสะดวกในการขนกระสอบข้าวเข้าเก็บในห้อง เมื่อออกประตูหลังทั้ง3ห้อง ก็จะเจอตะแกรงร่อนข้าวที่3มีลูกโม่หินละเอียดขัดข้าวอยู่ เหนือตะแกรงร่อน ถัดไปก็เป็นตะแกรงร่อนที่2และที่1จะรองรับข้าวเปลือกที่ไหลเอื่อยๆจากกรวย เข้าสู่ลูกโม่หยาบ ตะแกรง1ร่อนเสร็จก็จะไหลเข้าลูกโม่2และ3ขัดข้าวจนขาวสะอาด แล้วมีสายพานนำข้าวส่งไปยังแท่นตราชั่งใหญ่ ไหลลงบรรจุใส่กระสอบป่านถุงละ100กิโลกรัม ทางเดินจะออกไปทางทิศตะวันตก มีประตูลูกกรงเหล็กกว้าง1เมตร สูง3เมตร ผมเดินเล่นมาเรื่อยๆ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แสงไฟ10แรงเทียนมีเป็นจุดๆ มองเห็นเครื่องสีข้าวและสิ่งต่างๆสลัวๆ ผมทักทายกับพี่คนงานบรรจุข้าว แล้วเดินเลยไปทางตะแกรงร่อน มองดูมันส่ายยิกยิกเสียงเครื่องจักรดังจนคุยกันแทบไม่รู้เรื่อง ผมเดินเลยไปหยุดดูที่ตะแกรงหนึ่งกำลังดูเพลินๆ รู้สึกมีเงาแวบๆ เหนือลูกโม่ที่หมุนอยู่สูงกว่าตะแกรงร่อน เงาลางๆ ค่อยๆชัดขึ้น โอ้ย ใบหน้าคนบิดเบี้ยว ตาโปนโต แดงกล่ำ มีเลือดเกรอะกรังเต็มหน้า น้ำลายยืดเป็นสีเลือด หัวถลอกเปิดออกครึ่งซีกแดงฉาน มันกำลังยกมือกวักเรียกผม อ้าปากพงาบงาบ เพ่นสิครับ รออะไร ผมวิ่งหนีสุดแรงที่มี อีก5 เมตรก็จะถึงประตูลูกกรงเหล็กแล้ว วิ่งจนเหนื่อย แต่ทำไมยังอยู่ที่เดิม โอ้ย มันยื่นมือมาจะถึงแล้ว โอ้ยโอ้ย ใจสั่น ขนลุกสู้สู้ เหนื่อยจนขาอ่อน ซัดลงนั่ง มือปิดหน้าร้องไห้
จอน จอน อยู่ไหน จอน อยู่ไหน แม่เรียกไปกินข้าว
เสียงพี่ชายตะโกนหาผม แข่งกับเสียงเครื่องจักร ผมตะโกนตอบรับว่า ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่ สักประเดี๋ยวก็เห็นพี่ชายเดินมา ปากป้องตะโกนหา ใกล้เข้ามา แล้วพี่ชายก็เดินผ่านผมไปเฉยเลย ทั้งๆที่ผมเรียกแล้ว ผมค่อยๆชำเลืองมองไปทางเจ้าผีร้าย โอ้ย มันเหลือกตายืนมือกวักเรียกผม ด้วยท่าทางดุร้าย มือมันยืนมาใกล้จะถึงผมแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว เสียงหมาหอนกระโชกแรง กลางวันแท้ๆ มันจะหอนทำไม ไอ้หมานี่ โอ้ย มือมันจะจับผมแล้ว
จอน จอน แม่ให้มาเรียกไปกินข้าว เอ็งอยู่ไหน
เสียงพี่สาวคนโตของผมมาตามหาผมอีกคนแล้ว ผมตอบรับไปว่า ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่ เห็นพี่สาวเดินมาจนถึงตัวผม แต่ก็เดินผ่านไปเหมือนพี่ชาย มองไม่เห็นผมเช่นกัน โอ้ย อะไรกันนี้ ทั้งพี่สาวพี่ชาย มองไม่เห็นผมทั้งสองคนเลย แย่แล้ว ผมคงเสร็จไอ้ผีร้ายแน่ๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ เอามือปิดหน้าจะได้ไม่เห็นไอ้ผีร้าย ไม่รู้นานเท่าไหร่ จนรู้สึกร้อนที่หลังเท้า ใช่แล้ว แสงแดดบ่าย3ถึง4โมง ส่องมาทางประตูเหล็กถูกหลังเท้าผมจนร้อน ผมหันมองไปทางไอ้ผีร้าย ก็ไม่เห็นมันแล้ว เพ่นสิครับ ผมลุกวิ่งออกไปทางประตูเหล็กกลับบ้าน ด้วยใจยังสั่น เต้นตุบๆ ป้ากับแม่ พี่สาวกับพี่ชาย รุมล้อมถามจนตอบไม่ทัน ขอกินข้าวก่อนแล้วจะเล่าให้ฟัง ผมเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟัง ป้ากับแม่มองหน้ากัน แม่พึมพำว่า หรือมันยังอยู่ไม่ไปผุดไปเกิด ครับ เรื่องมันมีอยู่ว่า คนงานโรงสีบ้าๆบอๆคนหนึ่ง มันคิดห้าวยังไงไม่รู้ เห็นสายพานเครื่องจักรกำลังวิ่งพึบพึบพับ มันกระโดดเข้าไปดึง จะให้สายพานหยุด สายพานเลยกระชากมันทั้งร่างม้วนเข้าหาโม่เล่ใหญ่ จนงอกอสิ้นลมคาโม่เล่นั่นเลย แม่ไปบอกป้าให้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลส่งไปให้มัน ปัจจุบันไม่มีเรื่องร้ายๆนี้อีกเลย สาธุ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมลืมไม่ได้จนทุกวันนี้ ขอบคุณที่ฟังผมเล่ามาจนถึงสุดท้ายนี้ ถ้าคุณมีเรื่องราวดีๆ ก็นำมาเล่าให้ผมฟังทางคอมเมนต์นะครับ สวัสดีครับ